กราบสวัสดีพี่น้องป้องป่ายเบิร์ดสู่คู่สู่คนพี่น้องเจ้าขาผู้ที่อยู่ทางใกล้และกระทางไกลทางใต้และกระทางเหนือในประเทศและก็ต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะที่กำลังรับชมคลิปของผู้ข้าอยู่ตอนนี้พี่น้องจ๋ามื้อนี้พัชชาสิพาพี่น้องมาเฮ็ดเอิมขันหมากเบงประยุกต์จ้ะเป็นนิ้วเป็นนิ้วบายศรีเด้อจ้ะเป็นนิ้วบายศรีแบบโบราณเอ้ยว่าไปแล้วบัดนี้ <laughs> เป็นนิ้วบายศรีแบบประยุกต์ห่อด้วยใบตองอ่อนว่าไปว่าบ่แม่นพี่น้อง <laughs> ห่อด้วยใบตองเหลืองเนาะพี่น้องเนาะใบตองเหลืองนะนี่จ้ะนี่ใบตองกล้วยน้ำว้ามันเหลืองผู้ข้าก็เลยลองเอามาเฮ็ดเบิ่งเนาะจ้ะเป็นขันหมากเบ่งประยุกต์เนาะพี่น้องเนาะเป็นนิ้วบายศรีประยุกต์พร้อมเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งมาชมนำกันเจ้าค่ะว่าเป็นแนวใดเนาะจ้าเฮาสิใช้นิ้วตัวนี้ทั้งเบิดยี่สิบนิ้วเด้อพี่น้องเด้อยี่สิบนิ้วผู้ข้าบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งเด้อจ้ะนิ้วอันนี้พี่น้องน่าสิเฮ็ดเป็นอยู่เนาะจ้ะเป็นนิ้วบายศรีแบบประยุกต์ห่อชั้นเดียวเด้อจ้ะปกติส่วนมากเขาเจ้าจะห่อสองชั้นแต่พัชชาห่อชั้นเดียวเนาะจ้ะวิธีเฮ็ดก็เฮ็ดคือขันบักเบ่งอ่าโบราณเฮาแหละพี่น้องจ้าใบตองก็บ่งามบ่งามม้วนกล้วยก่อนจ้ะจักลูกแม็กสิพอบ่บุลูกแม็กเบิดบ่ได้ไปซื้อพี่น้องจ้าอืมจักสิเฮ็ดได้ส่ำใดจ้ะม้วนเป็นกล้วยธรรมดาก่อนบ่เฮ็ดใหญ่เนาะจ้ะเพราะว่าพอเราประกอบออกมามันก็จะใหญ่เองเพราะว่านิ้วบายศรีประยุกต์เนี่ยมันจะค่อนข้างหนาพี่น้องจ้าเอามาประยุกต์เฮ็ดขันหมากเบงเนาะจ้ะแม็กจากสองลูกกันพลาดนี่แล้วความจำเต็มพี่น้องเมื่อกี้ก็จักเว้าฮอดใส่แล้วเนาะจ้ะโทรศัพท์เด้งออกบ่ได้แนมเบิ่งเลยพี่น้องจ้าแม็กแบบนี้ทั้งเบิดสี่ทิศเด้อจ้าพับเป็นกีบใส่หลังจากนั้นเราก็สิใส่ใบตองที่เราห่อไว้เป็นนิ้วเนี่ยจะวางลงไปจ้ะสี่ทิศสี่ชิ้นคือกันจ้ะวางลงไปเลยนี่เฮาสิวางหม่องว่างๆนะนี่เด้อจ้ะนี่เฮาสิบ่วางทับตัวนี้เด้นี่วาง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 นะนี่ทั้งสี่ทิศเลยเฮ็ดคือกันกับนิ้วโบราณนั่นแหละพี่น้องจ๋าแต่เราจะใช้เป็นนิ้วเอ่อประยุกต์แทนเนาะจ้ะว่ามันสิงามบ่เนาะพี่น้องเนาะหลังจากนั้นก็พับเป็นสามเหลี่ยมนี่จ้ะนี่แล้วก็ห่อเข้าไปเลยนี่ห่อเข้าไปเนาะนี้ จนอ้อมเลยเด้อจ้า อันกีบของขันหมากเบ็งแต่ละชั้นก็สิรู้สึกว่าจะห่างกันเนี่ยนิดนึงเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า เพราะว่าอ่านิ้วบายศรีแบบโบราณแบบประยุกต์ของเราเนี่ยมันค่อนข้างจะหนาเนาะ มันก็จะห่างเนี่ยนิดนึง ปกติถ้าพัชชาพาเฮ็ดแบบนี้พัชชาจะเอานิ้วแบบนี้เข้าแบบนี้นี่ เข้าแบบนี้ แล้วก็เข้าแบบนี้ เวลาเราไปประกอบหรือเราไปเฮ็ดมันก็ง่าย พี่น้องจ๋า เราเข้าแบบนี้นะ แต่มื้อนี้พัชชาบ่เอาเข้าแนวนี้ เพราะว่าพัชชาเคยเฮ็ดไปแล้วเนาะแบบนี้ อยากลองเฮ็ดแบบนี้เบิ่งว่ามันจะงามบ่เนาะจ้ะ ใช้มือกำไว้พร้อมจ้ะ เพราะว่ามันจะเคลื่อน เราต้องใช้มือเรากำไว้พร้อม งานพวกนี้เป็นงานใจเย็นเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงฝึกหัด เป็นแล้วบ่ใจเย็นดอก คือผู้ข้าเนี่ย <laughs> คำเป็นแล้วก็ใจร้อนไปบุบๆๆๆโลดพี่น้องจ๋า เป็นคนเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบ่ค่อยละเอียดจ้ะ แต่ก็พอเฮ็ดได้ปูๆปลาๆเนาะพี่น้องเนาะ ถูๆไถๆ แต่เป็นคนเฮ็ดบ่ละเอียดนี่ต้องยอมรับเลยตัวเจ้าของนี่ล่ะ ชั้นต่อไปก็คือเก่าคือเดิมจ้ะ ก็เรียงลงมาบัดนี้ ก็เรียงลงมาคือเก่านี่จ้ะ เอาเรียงลงมา เรียงลงมาแล้วก็แม็กไว้คือเก่า ก็เฮ็ดแบบนี้คือเก่า เอาจนได้แถวละห้าแม่เนาะ ห้านิ้ว อืม แถวละห้านิ้ว ตอนนี้ขันหมากเบ็งของเฮาก็เสร็จเรียบร้อยเจ้าค่ะ ขันหมากเบ็งนิ้วบายศรีประยุกต์เนาะเจ้าค่ะ นี่พี่น้องจ๋า พัชชามาตั้งไว้ทุ่งนาเลยจ้ะ <laughs> ทุ่งอันปลูกหญ้าจ้ะพี่น้องจ๋านี่ เบิ่งทางข้าง เป็นใบตองเหลืองเนาะจ้ะห่อ แล้วก็มีกีบขันหมากเบ็งที่เป็นเอกลักษณ์ของขันหมากเบ็งเนาะจ้ะ ออกมาเป็นอะไรจ้า มาใส่พานจ้ะ แล้วก็เคี่ยนตีนนี่เคี่ยนตีนแบบโบราณเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า เคี่ยนตีนขันหมากเบ็งแบบโบราณเด้อจ้ะ แล้วก็มาตั้งใส่พานเพื่อความสง่า ข้างบนนี่ก็เป็นมัดดอกข่าจากดอกเล็บมือนางเนาะจ้ะ ที่ผู้ข้าพาเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ภาพก็อาจสิบ่ได้แจ้งปานใดเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ในร่มบ่ได้ออกไปตากแดดจ้ะ ภาพก็เลยบ่ได้ชัดบ่ได้แจ้งปานใดเนาะจ้ะ และอีกอย่างกล้องเฮาก็บ่ค่อยดีเนาะพี่น้องเนาะ ก็หวังว่าพี่น้องสิชื่นชอบผลงานและก็ชิ้นผลงานชิ้นนี้เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าพี่น้องสิเอาไปประยุกต์ใช้หรือว่าเอาไปใช้ได้ในชีวิตจริงเนาะจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอบอกขอบใจพี่น้องป้องปายเบิดสุขุสุคนที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชมเด้อพี่น้องเจ้าขาผิดพลาดอะไรไปก็ต้องกราบขอโทษขออภัยจ้าพบพ้อกันคลิปหน้าจ้า คลิปนี้พัชชาขอตัวลาไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า